อ่ะต่อมานะครับการใช้ฐานข้อมูลเพื่อการอ้างอิงทางวิชาการภาษาไทยเนาะ อ่าหรือว่าฐานข้อมูลเพื่อการอ้างอิงทางวิชาการนั่นแหละนะครับ Reference Database นะครับใน เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยก็จะมี สาม ฐานข้อมูลนะครับก็จะมี ฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ไทยเนาะหรือที่ชอบเรียกกันว่า ที ดี ซี บางทีเขาจะเรียกว่า ThaiLIS นะครับเรียกอะไรก็ได้เนาะ ถ้าเรียกสั้นๆก็ง่ายๆก็ ที ดี ซี นะครับ ส่วนฐานที่สองนี่ก็จะเป็นศูนย์ข้อมูลการวิจัยดิจิทัลวชหรือว่า ดี อาร์ ไอ ซี เนาะ ดี อาร์ ไอ ซี ก็ย่อมาจาก Digital Research Information Center นะครับ แล้วก็ฐานสุดท้ายนะครับ ThaiJo หรือว่า Thai Journal Online นะครับ ก็ไอตัวฐานแรกนะครับฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ไทยเนี่ย ก็เป็นโครงการหนึ่งของ ThaiLIS นะครับ มีเป้าหมายเพื่อให้บริการสืบค้นฐานข้อมูลเอกสารฉบับเต็มของวิทยานิพนธ์ เนาะรายงานการวิจัยของอาจารย์นะครับรวบรวมจากมหาลัยต่างๆทั่วประเทศเลยทั้ง ภาครัฐแล้วก็เอกชน นะครับ เวลาที่เข้าใช้งานนะครับก็จะต้องเข้าใช้บริการผ่านเครือข่ายเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของห้องสมุดสมาชิก เอาง่ายๆก็คือ เอ่อเข้าใช้งานเนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ตของมหาลัยหรือว่า Wi-Fi ของมหาลัยถึงจะเข้าไปใช้งาน อย่างเช่นการดาวน์โหลดเอกสารต่างๆได้นั่นเองนะครับ วิธีเข้าใช้งานนะครับนักศึกษาเข้ามาที่ Google เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า ที ดี ซี นะครับ ที ดี ซี จะพิมพ์คำนี้ก็ได้เนาะหรือว่าจะพิมพ์ว่า ThaiLIS ก็ได้ครับ T H A I L I S เนาะได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเจอลิงก์แรกเลยนะครับฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ไทยเนาะ ที ดี ซี หรือว่า ThaiLIS อ่าคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่าพอคลิกเข้ามานะครับ สังเกตว่าจะมีชื่อมหาลัยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่าหมายความว่าเวลาที่ เขาใช้งานเนาะต้องเข้าใช้งานผ่าน Wi-Fi ของมหาลัยหรือว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมหาลัยเท่านั้นไม่งั้นมันจะโหลดไม่ได้นะครับ ก็ถ้านักศึกษาสังกัดอยู่มหาลัยไหนนะครับค่อยไปใช้ Wi-Fi ของมหาลัยนั้น นะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะปรากฏชื่อสถาบันของนักศึกษาเนาะ เอ่อเวลาใช้งานนะครับถ้าคลิกตรงนี้เนาะคลิกตรงซ้ายท้ายบนสุด ที ดี ซี เนี่ย มันก็จะมาที่หน้านี้เนาะ เนี่ยมันก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เนี่ย ThaiLIS Digital Collection นะครับถ้าอยากไปค้นก็กดตรงนี้ครับ Start Search เนาะ ก็จะมีรวบรวมวิทยานิพนธ์นะครับจากมหาลัยต่างๆเนาะสถาบันต่างๆหน่วยงานต่างๆเนาะทั้งระดับมหาบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิต รวมไปถึงงานวิจัยของอาจารย์นะทุกสาขาวิชานะครับจากมหาลัยต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีพวกบทความวิชาการนะครับแล้วก็เอกสารนำเสนอผลงานทางวิชาการอื่นๆนะครับ อ่ะ ถ้าจะเริ่ม search นะครับก็กด Start Search ทีนี้อย่างที่ได้เรียนกันไปแล้วนะครับว่าการสืบค้นเนี่ยมี สอง แบบก็คือแบบ Basic Search แล้วก็ Advanced Search ถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตรงนี้เลยเนาะ Basic Search ก่อนเนาะอ่า Basic Search นะครับ อาจารย์จะลองสืบค้นคำว่าไฟป่าก่อนเนาะ อาจารย์สืบค้นคำว่าไฟป่านะครับ ทีนี้ไอช่องเนี้ยครับ หมายความว่า สืบค้น คำเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าไฟป่าเนาะหรือว่าในในในชื่อเรื่องเนี่ยตรงนี้นะ ชื่อเรื่องเนี่ยก็คือส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ที่มีคำว่าไฟป่า หรือว่าให้มันตรงตัวเลยให้มีคำว่าไฟคำว่าป่าเนาะ อันนี้สืบค้นตรงตัวเลยนะ หรือว่าแยกคำตามช่องว่างก็คือ อสมมติอาจารย์จะค้นสองคำเนี่ยการจัดการเนี่ยครับ อขออภัยลืมเปลี่ยนภาษานะครับ การจัดการ ก็เลือกตรงนี้ได้แยกคำตามช่องว่าง นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกตรงนี้ก่อน ส่วนใดส่วนหนึ่งก่อนนะครับ ไฟป่าเนาะ ทีนี้ขวามือนะครับ มันก็จะมี ตัวเขตข้อมูลให้เลือกอีกแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะทั้งชื่อเรื่องชื่อผู้สร้างผลงานนะครับ ถ้าเลือกทุกเขตข้อมูลเนี่ยมันก็จะไปค้นทุกเขตข้อมูลเลย มันจะช้าหน่อยครับพวกเราครับ ดังนั้นก็ถ้าเราพอจะรู้ชื่อเรื่องเนาะก็ กดเลือกชื่อเรื่องก่อนก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการเลือกมหาลัยหรือสถาบัน ว่าจะเอาของผลงานของมหาลัยไหนนะครับ อย่างเช่นเอาของ กรมควบคุมโรคไหม นะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไหม หรือว่ามหาลัยกีฬาแห่งชาติไหม มีทุกมหาลัยนะครับเนี่ยเราก็เลือกมา มหาลัยทักษิณไหม นะครับ มหาลัยนเรศวรไหม มหาลัยรังสิตไหม มหาลัยมหิดลไหม สารคามไหมนะครับ หรือว่าถ้าอยากเลือกหลาย ๆ มหาลัยเนาะ กดคลิกอ่าอย่างเช่นอาจารย์จะเลือกของราชภัฏธนบุรี แล้วก็ เลือกของราชภัฏชัยภูมิใช่ไหมครับ อาจารย์ก็กด control ค้างไว้ นี่กด control ค้างไว้แล้วก็จิ้มเลือกเนาะถ้าจะเอาของราชภัฏนครราชสีมาด้วยก็กด control ค้างไว้แล้วก็จิ้มเลือกได้เลย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากได้ของทุกทุกสถาบันเลยก็เลือกตรงนี้ครับ อ่าส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นชนิดเอกสารเนาะอ่า article ก็คือบทความเนาะ proceeding ก็คือ เอ่อเอกสารจากการประชุมทางวิชาการนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น e-book เนี่ย rare book archive จดหมายเหตุเนาะ เป็นงานวิจัยเป็นวิทยานิพนธ์ก็เลือกได้เลยครับ แต่ว่าในขั้นต้นนะครับ อาจารย์จะเลือกตรงนี้ก่อน เอกสารทุกชนิดเนาะ เสร็จแล้ว อาจารย์เลือกไฟป่าเนาะชื่อเรื่องอ่ะกดค้นหาได้เลย อ่ามีผลการสืบค้นเท่าไหร่ครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด รายการเยอะมากนะครับเราอาจจะดูไม่ไหวหรอกเนาะเยอะมากทีนี้ ซ้ายมือนะครับจะเป็นแถบให้ฟิลเตอร์หรือว่าให้กรองเนาะ เราเลือกกรองนะครับอย่างเช่นวิทยานิพนธ์เนี่ยมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดเรื่อง บทความนะครับมีสี่สิบหกเรื่อง งานวิจัยมีสิบแปดเรื่องเนาะเราสามารถเลือกฟิลเตอร์จากตรงนี้ได้ฟิลเตอร์คือการกรองเนาะ F I L T E R นะครับ อ่าหรือว่าจะกรองจากปีที่สร้างเนาะเออตรงนี้มันไม่มีนะ อ่าแล้วก็กรองจากหัวเรื่องก็ได้นะครับ นี่ การจัดการป่าไม้เนี่ยครับ การมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ อันเนี้ย เนี่ยถ้าเกี่ยวกับการ อะไรเนี่ยป่าสงวนก็จะมีหนึ่งเรื่อง ป่าไม้ก็จะมีสองเรื่องนะครับอัคคีภัยมีหนึ่ง เนี่ย ไฟป่าการควบคุมและการป้องกันมีหนึ่งเรื่องไฟป่าการป้องกันและควบคุมวิจัยมีหนึ่งเรื่องนะครับ อ่ะก็มาเลือกได้หรือว่าเลือกผู้สร้างสรรค์ก็จะเป็นชื่อ ชื่อเจ้าของงานนะครับ ก็มาเลือกได้เลยชื่อเจ้าของงานเนาะ อ่า เลื่อนดูเนาะมีเยอะเลยครับเยอะเลย สองร้อยกว่าคนนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ ในส่วนของผลการค้นตรงนี้เนาะก็จะแสดงอยู่ในสิบห้าหน้านะครับ เนี่ยไล่ไปเนี่ยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ next ก็คือหน้าถัดไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นผลการสืบค้นรายการที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีชื่อเรื่องใช่ไหมครับ อ่าชื่อเรื่องภาษาไทยเสร็จแล้วก็จะคั่นด้วยเซมิโคลอนแล้วก็ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อผู้ ชื่อผู้ทำวิจัยชื่อเจ้าของผลงานนะครับ อ่าแล้วก็เป็นชื่อหน่วยงาน เนาะแล้วก็ปีที่จัดทำเนี่ยครับ ประเภทสารสนเทศก็จะเป็นวิทยานิพนธ์เนาะอันนี้อ่านว่า thesis นะ thesis นะครับ อ่าสมมุติว่าอาจารย์อยากดูแต่วิทยานิพนธ์อาจารย์ก็กดตรงนี้เนาะ นี่วิทยานิพนธ์ อ่าสังเกตนะครับ ประเภทสารสนเทศมันก็จะกรองมาให้เฉพาะวิทยานิพนธ์นั่นเองเนาะ อ่าทีนี้ ถ้าอยากเลือกดูตามหน่วยงานไหมอ่าอยากดูของมหาลัยเชียงใหม่ หรือของดูของจุฬานะครับ อ่าหรือดูของ ราชภัฏภูเก็ตราชภัฏลำปางอย่างเงี้ยครับก็เรามาเลือกได้เลยอย่างเช่นสมมติอาจารย์จะดูของมหาลัยมหิดลเนาะอาจารย์ก็คลิกเข้าไป นี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดเรื่องใช่ไหมครับ มีสิบเอ็ดเรื่องสิบเอ็ดรายการนะครับ นี่ ไล่ดูครับชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือ Basic Search นะครับ เอ่อทีนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนาะ มาสมมติอาจารย์เลือก อันนี้ละกันการศึกษาพฤติกรรมที่มีผลต่อการควบคุมไฟป่าของประชาชนในพื้นที่แนวกันชนเนี่ยครับ อาจารย์สนใจเรื่องนี้อาจารย์ก็คลิกเข้าไปดูครับ ในนี้เนี่ยก็จะมี title นะครับ บอกรายละเอียด title ก็คือชื่อเรื่องภาษาไทย เนาะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ Creator ก็คือเจ้าของผลงานผู้สร้างผู้สร้างผลงานนะครับ อันนี้เป็นหัวเรื่อง หัวเรื่องก็คือ เป็นการบอกว่า งานนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็ Publisher ก็คือ อ ผู้ผู้เผยแพร่นะผู้เผยแพร่ก็จะเป็นหอสมุดและคลังความรู้มหาลัยมหิดล นะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมเนาะ แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นะก็คืออาจารย์สรัญญาสุจริตกุลนะครับ เนี่ย สร้างไว้ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง นะครับ แล้วก็มีการ modify แก้ไขปี ห้าสี่ เนาะ type ตัวนี้ type แปลว่าชนิด ชนิดเอกสาร ประเภทสารสนเทศนะครับ ก็คือวิทยานิพนธ์นั่นเอง เนาะมีเลข ไอ เอส บี เอ็น นะครับ มีเลข call number เนาะมีชื่อปริญญานะครับ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ชื่อปริญญานะครับคำว่าศาสตร์จะไม่มีการันเนาะจะไม่มีการันนะครับ เลเวลก็คือปริญญาอะไรปริญญาโทนะครับ สาขาเทคโนโลยีการบริหารสิ่งแวดล้อมเนาะ มหาลัยที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาก็คือ มหาลัยที่ให้สิทธิ์เนี่ยให้ให้ปริญญาเนี่ยก็คือมหาลัยมหิดลนะครับลิขสิทธิ์ของมหาลัยมหิดลเนาะ ถ้าจะโหลดเนี่ยมันมีสามไฟล์เนาะก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ ถ้าเอกสาร รายการข้อมูลรายการดาวน์โหลดตรงนี้ไม่ขึ้นนะให้กดตรงนี้ครับ แสดงรายการ Full Text นี่มันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับโชว์อยู่ตรงนี้ อ่ะทีนี้อาจารย์ลองกด back กลับไปก่อน อาจารย์ยังไม่โหลดเนาะ อาจารย์ลองดูตรงนี้ต่อการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมโดยใช้สื่อผสมอาจารย์คลิกเข้าไปครับ เนี่ยครับก็จะเจอรายละเอียดเหมือนกันเลยเนาะ เนี่ยอันนี้มีสามไฟล์เหมือนกันนะครับ กด back ไปกด back ไปอีก ทีนี้มาดูของมหาลัยเชียงใหม่บ้างครับ อ่าจะได้เห็นหลักๆหลายๆเนาะ อาจารย์กดเข้าไปเนาะการควบคุมไฟป่าของประชาชนนะครับ นี่ ทีนี้ ถ้าเป็น งานงานที่เป็นปีเก่าๆหน่อยนะครับปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ อย่างเงี้ยครับ มันจะมีไฟล์ให้เลือกโหลดหลายๆไฟล์อย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็น ผลงานที่เป็นในปัจจุบันเนาะปี หกห้า หกหก หกเจ็ด อะไรเนี่ย หกสี่ หกห้า หกเจ็ด เขามักจะรวมไฟล์มาเลย เนาะเหตุผลที่เขาแยกไฟล์สมัยก่อนเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เดานะ ก็ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยังไม่แรง นะครับเขาก็เลยแยกไฟล์มาให้ดาวน์โหลด ดังนั้นเวลาที่เราดาวน์โหลดเนี่ยก็ต้องดาวน์โหลดทีละไฟล์แบบนี้ครับ เนาะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ชื่อปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต นะครับ เอ่อ แต่ละไฟล์หมายถึงอะไร อันนี้เป็นไฟล์ title ก็คือไฟล์หน้าปกนะครับ อันนี้ไฟล์ abstract ก็คือไฟล์เอ่อ อะไรล่ะเขาเรียก ไฟล์บทคัดย่อนะเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกน่าจะเป็น table of content ก็คือพวกสารบัญ นะครับสารบัญ แล้วก็โดยปกตินะครับ พวกงานวิจัยจะมี ห้า บทใช่ไหม ซี เอช ก็ย่อมาจาก chapter หนึ่ง ก็คือบทที่ หนึ่ง บทที่ สอง บทที่ สาม บทที่ สี่ บทที่ ห้า เนาะ อ่านี่ก็เป็นบรรณานุกรม ไฟล์บรรณานุกรม แล้วก็ไฟล์ภาคผนวกนะครับ ก็ อันนี้ อันนี้นะ ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นงานวิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์ ที่ทำประมาณสัก สี่ห้า ปีมาเนี้ยเขามักจะรวมเป็นไฟล์เดียวเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างก่อนเนาะ อันนี้ปี ห้าสี่ ปี ห้าหนึ่ง ห้าหก อ่าแล้วนี้ปี หกสิบ อันนี้ปี หกสี่ ลองดูปี หกสี่ บ้างของมหาลัยเชียงใหม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ปี หกสี่ นะครับ อ่า นี่เขาจะมีเป็นไฟล์เดียวเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเน็ตมันแรงใช่ไหมเออ มันโหลดง่ายนะครับ เอ่อ ทีนี้วิธีการโหลดก็ไม่ยากเลยครับ เราก็คลิกที่ไฟล์ตรงนี้นะ ถ้ามันไม่ขึ้นไม่ขึ้นรายละเอียดตรงนี้ครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้แสดงรายการ Full Text เนาะ ก่อนที่จะ ดาวน์โหลดเราก็ก๊อปชื่อเรื่องไปก่อนครับ นี่ก๊อปชื่อเรื่องไปก่อน คัดลอก อ่า แล้วก็อาจจะ คลิกตรงนี้นะ หรือว่าจะไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ได้ สร้างโฟลเดอร์เพื่อ new อ่า สร้างโฟลเดอร์ไว้เพื่อเก็บไฟล์นะครับ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือว่าอาจจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหญ่ๆมาเลยก็ได้ เอาไว้เก็บไฟล์ทั้งหมด อ่า ตั้งชื่อว่างานวิจัย อ่า อันนี้ก็ไปไว้ด้านในนะครับ นี่ ก็ เริ่มทำการดาวน์โหลดเนาะ คลิก คลิกที่ไฟล์นะครับ คลิกที่ไฟล์นี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วมันจะมาที่หน้านี้ ทุกครั้งที่ดาวน์โหลดนะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้เสมอ เนาะ ยอมรับเงื่อนไขการดาวน์โหลด เสร็จแล้วมาที่ ThaiLIS อ่า กดเลย แล้วมันก็จะให้เลือกสถานที่เซฟนะครับ โฟลเดอร์ก็คือเรา เก็บไว้ที่ตรงนี้นะ งานวิจัยแล้วก็ ไฟล์นี้ครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์หน่อย เป็นชื่อเรื่องวิจัยนะครับ แล้วก็เซฟ ได้เลยเนาะ เหตุผลที่อาจารย์ต้องสร้างเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้เนาะ เพราะว่า งานวิจัยบางเรื่องนะครับ มันมีหลายไฟล์ เนาะ มันมีหลายไฟล์แล้วก็ต้องสร้างโฟลเดอร์แยกเก็บไว้ อาจจะ run เลขให้มันด้วยก็ได้ครับ อย่างเช่น หนึ่ง จุด นี่ แล้วอันนี้แล้วแต่เรานะ แล้วแต่สไตล์นะครับ อย่างของอาจารย์อาจารย์ก็จะชอบรันเลขไว้ด้วยเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ ตะกี้เป็น Basic Search ใช่ไหมครับ อ่า Basic Search เนี่ย เราได้ สองร้อยสิบเก้า รายการจำได้ไหม อ่า ตอนค้นแรกๆนะ เราได้ สองร้อย เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้คือตอนค้นแรกๆเลยได้ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด รายการนะครับ ทีนี้ลองมาใช้ Advanced Search เนาะ Advanced Search เราสามารถเพิ่มตรรกะบูลีนได้ตรงนี้ครับ อ่า ตอนแรกเราใช้คำว่าไฟป่าใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มคำค้น ตรรกะบูลีนเนี่ยที่ใช้ได้ก็คือจะมีและกับหรือเท่านั้น และกับหรือเท่านั้นเนาะ อ่า อาจารย์ลอง เอ่อ เพิ่มคำค้นเป็นการจัดการ ไฟป่าและการจัดการเนาะ ตรงนี้เลือกส่วนใดส่วนหนึ่งทั้งหมดเนาะ หรือว่าจะเลือกตรงตัวหรืออะไรก็ได้นะครับ ตาม ตามที่พวกเราต้องการเนาะ ทีนี้กดค้นหา อ่า กดค้นหานะครับ อ่า ผลการค้นเท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่น กว่ารายการ เยอะมากเนาะ เยอะมาก ดูทั้งปีก็ไม่หมดเนาะ ทำไมถึงได้เยอะกว่า Basic Search นะครับ อาจารย์จะพากลับไปดูเนาะ เนี่ย เจ็ดหมื่น กว่านะ ดูไม่หมดนะครับ ทั้งชาติไม่รู้จะดูหมดหรือเปล่าเนาะ เหตุผลที่มันได้เยอะนะครับ ก็เพราะว่า เราไม่ได้กำหนดว่าจะค้นที่เขตข้อมูลอะไร ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ นี่ ดังนั้นเราก็ไปติ๊กเลือกแค่ชื่อเรื่องก็ได้เนาะ เนี่ย เอาแค่ตรงนี้เนาะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากเลือกสถาบันด้วยก็เลือกเนาะ แต่อาจารย์ยังไม่เลือกเนาะ ถ้าอยากเพิ่มคำค้นกดตรงนี้ อ่า ถ้าไม่เอาแล้วก็กดลบได้เลย อ่า ดังนั้นนะครับ ตอนนี้อาจารย์จะใช้คำค้นก็คือไฟป่าแล้วก็แอน การจัดการเนาะ ส่วนเขตข้อมูลอาจารย์เลือกชื่อเรื่อง ก็คือให้สืบค้นจากชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็ปีเนี่ย อาจารย์จะเอาใหม่ๆหน่อย อาจารย์ก็เอาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ถ้าจะเอาจำกัดเฉพาะภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทยเนาะ อ่า หรือว่าชนิดเอกสารอยากเลือกอะไรไหม ก็มาติ๊กได้นะครับ อ่า โอเค อาจารย์ลองกดสืบค้นใหม่เนาะ นี่ได้น้อยลงนะครับ ได้แค่หกรายการตรงนี้นะ อ่า ได้น้อยมากนะครับ ได้น้อยมากแบบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราใช้คำค้นได้ดี เราใช้เทคนิค ใช้กลยุทธ์ได้ดี มันก็จะได้เฉพาะ งานวิจัยที่เราต้องการจริงๆก็คือ งานวิจัยที่มีชื่อเรื่องว่า ไฟป่าแล้วก็การจัดการอยู่ในชื่อเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็ เป็นงานที่เผยแพร่เมื่อปี หกสิบ ถึง หกสิบเจ็ด เนาะทีนี้ ซ้ายมือตรงนี้เขาจะมีช่องให้ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ชนิดเอกสารเนาะเนี่ยเป็นวิทยานิพนธ์ทั้งหมดเลยหกเรื่องนะครับ หรือว่าเป็นเนี่ยมหาลัยเชียงใหม่มีห้าเรื่องธรรมศาสตร์มีหนึ่งเรื่องนะครับ ปีที่สร้างเอกสารอ่าฟิลเตอร์ปีหกหกมีหนึ่งเรื่องปีหกห้ามีสอง หกสี่มีสอง นะครับอ่าหัวเรื่องดูได้ไหมหัวเรื่องดูไม่ได้ผู้สร้างสรรค์ดูได้ไหมอ่าดูไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปลอง กด Advanced Search อีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้จะใช้คำค้นคำค้นเหมือนเดิมเนาะ อ่าคำค้นว่าไฟป่าแล้วก็การจัดการชื่อเรื่องชื่อเรื่อง ทีนี้อาจารย์จะไม่กำหนดปี เนาะเราจะมาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ไม่กำหนดปีเนาะ กดค้นหาดูครับ อ่าได้ยี่สิบเอ็ดรายการ เนาะได้ยี่สิบเอ็ดรายการก็เป็นจำนวนที่ยังยอมรับได้เนาะ อ่าทีนี้ถ้าอยากฟิลเตอร์ตามชนิดเอกสารใช่ไหม ก็จะมีวิทยานิพนธ์นะครับยี่สิบเรื่องบทความหนึ่งเรื่อง เนาะแยกตามหน่วยงานได้ไหม เชียงใหม่มีสิบแม่ฟ้าหลวงสองขอนแก่นสองเกษตรศาสตร์สองธรรมศาสตร์สองราชภัฏอุดร ราชภัฏอุบลอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าปีที่สร้างเอกสารก็มาไล่ดูเนาะปีหกหกมีหนึ่งเรื่อง หกห้ามีสอง หกสี่ สองนะครับ อ่ะ หัวเรื่องดูไม่ได้เนาะครับอันนี้ทีนี้ถ้าอาจารย์อยากได้งาน เฉพาะงานของมหาลัยเชียงใหม่อาจารย์ก็กดตรงนี้นะอาจารย์ก็คลิกเข้าไปครับ อ่ามันก็จะได้หน้าที่แสดงเฉพาะของมหาลัยเชียงใหม่เท่านั้น เนาะ อ่ะสมมุติอาจารย์ต้องการโหลดงาน ของ ของใครดี อ่าของนี่นี่ครับการจัดการไฟป่าของบ้านห้วยปูลิงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เนาะอาจารย์ก็คัดลอกมาครับ อ่าคัดลอกแล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ เวลาสร้างโฟลเดอร์นะ มันมีคีย์ลัดอยู่ก็คือกด Ctrl ค้างไว้แล้วกด Shift แล้วก็กด N Ctrl ค้าง Shift แล้วก็ N นี่เห็นไหม มันจะช่วยให้เรา ทำงานได้เร็วขึ้นครับแล้วอาจารย์ก็วางเนาะ นี่ อ่ะโอเคได้แล้วเรื่องที่สองนะครับ เข้าไปเลยครับคลิกขวา เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ เนาะ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอันนี้ อันนี้เป็นงานที่ สร้างเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดเนาะสองห้าห้าเจ็ด มีหนึ่งไฟล์เหมือนกันโอ้โหลดสบายเลยมีไฟล์เดียวนะครับอาจารย์ก็คลิกเข้าไปเลย เนาะแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็เลือก ThaiLIS อ่าแล้วก็ ไปที่ path นะครับ path ก็คือเส้นทาง หรือว่า directory ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเก็บ เนาะเก็บโฟลเดอร์ เก็บไฟล์นะครับก็คือตรงนี้ อ่าเปลี่ยนชื่อให้มันนิดนึงนะครับ นี่มาละ การจัดการไฟป่าของบ้านห้วยปูลิงอ่าเรียบร้อย นะครับ อ่าลองอีกสักเรื่องหนึ่งเนาะลองอีกสักเรื่องหนึ่งเอาเรื่องนี้แล้วกัน การจัดการปกครองอะไรเนี่ย อาจารย์ copy ชื่อมาก่อน อ่าแล้วก็ไป แสดง full text ดาวน์โหลดนะครับไปไว้นิดนึงเนาะ นี่งานวิจัยอาจารย์กด new folder สามจุด ว่าง เปลี่ยนชื่อไฟล์ แล้วก็ save นะครับ อ่ะทีนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะใช้งานไปแล้วนะครับวิธีการ สืบค้นเนาะหลักๆจะมีสอง สอง สองวิธีนะครับก็คือ Basic Search แล้วก็ตัว Advanced Search เนาะ ทีนี้ในตัวงานวิจัยครับ เนาะพอเราเปิดเข้ามานะครับมันก็จะเจอปกก่อน อาจารย์ซูมนิดหนึ่ง เนี่ยมีชื่อเรื่องใช่ไหมมีปกนอกมีปกในนะครับ อ่าแล้วก็มีหน้ากิจกรรมประกาศอ่าอันนี้ก็มีบทคัดย่อ บทคัดย่อเอาไว้ทำอะไรนะครับจริงๆก็ได้สอนไปแล้วเนาะ ก็คือเป็นการบอกรายละเอียดแบบคร่าวๆของ งานวิจัยนี้ว่าเขาศึกษาอะไร วิธีการศึกษาเป็นยังไงแล้วก็ผลการศึกษาเป็นยังไง ส่วนมากก็มีเนื้อหายาวสักหนึ่งหน้ากระดาษนะครับประมาณนี้ อ่าแล้วก็จะมีบทคัดย่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะ เอ่อแล้วก็มีหน้าสารบัญนะครับ อ่าสารบัญเนี่ย คือโดยโดยทั่วๆไปนะงานวิจัยทั่วๆไปเนี่ย เขาจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นห้าบทเนาะเนี่ยมีบทที่หนึ่ง บทนำใช่ไหมบทที่สองพวกทฤษฎีนะครับ บทที่สาม วิธีวิจัยนะครับบทที่สี่ผลการศึกษาบทที่ห้าอภิปรายผล ทีนี้สมมุติว่าอาจารย์เนี่ยมอบหมายให้นักศึกษาทำรายงาน นะครับ เรื่องการจัดการไฟป่า บนพื้นที่ราบสูงของชาวเขาหรืออะไรก็ว่าไปถ้าต้องการอ้างอิงเอกสาร พวกทฤษฎีต่างๆเนาะ นักศึกษาจะหาทฤษฎีได้จากบทที่สอง นะครับก็คือบทนี้ ตรงนี้นะบทที่สองนะครับก็จะเป็นทฤษฎีต่างๆนะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นไหนล่ะ เนี่ยแนวคิดการจัดองค์กรแบบราชการแนวคิดการมีส่วนร่วม แนวคิดการจัดการปกครองแบบ คิดร่วมทำ เนี่ยครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกทฤษฎีแล้วก็แนวคิดที่มันเกี่ยวข้องนั่นเอง เนาะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ส่วนบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าเนาะบทที่สามเขาก็จะบอกว่า เขาใช้วิธีวิจัยแบบไหนเนาะเก็บข้อมูลยังไงเพื่อให้ได้ คำตอบมาอย่างเงี้ย บทที่สี่ก็จะเป็นผลการวิจัยนะครับบทที่ห้าก็จะเป็นอภิปรายผล เนาะ ก็ถ้าใช้แค่ตัวทฤษฎีเนาะเวลาที่ต้องการทฤษฎีมาเขียนในรายงานก็มาดูที่บทที่สองก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดของ เรื่องอื่นให้ดูอันนี้บ้านห้วยปูลิงนะครับ ขอเลื่อนเร็วนิดนึง นี่ แนวคิดทฤษฎีก็จะอยู่หน้าสิบเนาะ บางทีเขาจะใช้คำนี้นะการทบทวนวรรณกรรมก็จะนี่แหละก็จะเหมือนกันครับบทที่สองก็จะเป็นการ พวกแนวคิดทฤษฎีต่างๆเนาะตะกี้อยู่หน้าสิบเนาะหน้าสิบเนี่ย เนี่ยก็จะมีแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการสาธารณภัยแนวคิดเกี่ยวกับ นิเวศวิทยาไฟป่าและทฤษฎีการควบคุมไฟป่า แนวคิดปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟป่านะครับแนวคิดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการไฟป่า แนวคิดการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแนวคิดการมีส่วนร่วม เนี่ยครับ เราสามารถมา อ่านศึกษาเนาะทฤษฎีหรือว่าแนวคิดหรือว่าหลักการต่างๆได้จากบทที่สองได้เลยนั่นเองนะครับนี่ เอาไปอ้างอิงในรายงานได้นะเออดีเลยนะครับดีเลย เหมือนมีรุ่นพี่เขาทำไปแล้วอะไรอย่างนี้เนาะอืม <coughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว ฐานข้อมูลเนาะ ThaiLIS หรือว่า ที ดี ซี